ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องการจัดการการผลิตหรือการบริการ หัวข้อขั้นตอนการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการ การลดต้นทุนการผลิตหรือการบริการ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ โดยผู้ประกอบการต้องมีแนวคิดและกลยุทธ์ในการควบคุมและลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันและเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจต่อไป ต่อด้วยเรื่องแนวคิดในการลดและควบคุมต้นทุนการผลิต ประกอบไปด้วย หนึ่ง วิเคราะห์สถานภาพการผลิต คือศึกษาและทำความเข้าใจสถานภาพปัจจุบันของกระบวนการผลิต เช่น แรงงานวัตถุดิบและต้นทุนต่างๆ เพื่อค้นหาจุดบกพร่องและนำไปสู่การลดต้นทุน สอง วิเคราะห์หาสาเหตุของต้นทุนสูญเปล่า คือการระบุจุดที่เกิดความสูญเปล่าและเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น เพื่อกำหนดแนวทางในการปรับปรุงและควบคุมต้นทุน สาม ควบคุมและลดค่าใช้จ่ายด้านปัจจัยการผลิต คือการควบคุมค่าแรงงานการจัดการวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพ และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต หัวข้อต่อมาคือความสำคัญของการลดต้นทุนการดำเนินธุรกิจ มีดังนี้การสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน โดยการลดต้นทุนช่วยให้ธุรกิจสามารถขายสินค้าและบริการในราคาที่แข่งขันได้ โดยยังคงกำไรที่เหมาะสม การเพิ่มความยืดหยุ่นทางการเงินทำได้เมื่อควบคุมต้นทุนได้ดีจะทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนมากขึ้น เพื่อนำไปลงทุนพัฒนาธุรกิจการเพิ่มกำไรและความยั่งยืนจะเป็นการควบคุมต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มกำไรและทำรงความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจในระยะยาว การศึกษาวิเคราะห์สถานภาพปัจจุบันของการผลิต หนึ่ง สำรวจกระบวนการผลิตระบุปัจจัยนำเข้า เช่น แรงงานวัตถุดิบและต้นทุนต่างๆ เพื่อค้นหาจุดบกพร่องและโอกาสในการปรับปรุง สอง วัดประสิทธิภาพกำหนดตัวชี้วัดด้านต้นทุนและผลผลิต เพื่อติดตามและควบคุมการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ สาม วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ศึกษาข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับกระบวนการผลิต เพื่อค้นหาโอกาสในการปรับปรุงและลดต้นทุน การวิเคราะห์หาสาเหตุของต้นทุนสูญเปล่า หนึ่ง ตรวจสอบกระบวนการสำรวจกระบวนการผลิตเพื่อค้นหาจุดที่เกิดความสูญเสียและต้นทุนสูงเกินความจำเป็น สอง วิเคราะห์สาเหตุใช้เทคนิคการวิเคราะห์ต้นเหตุ เช่น แผนผังก้างปลาเพื่อระบุปัจจัยที่ก่อให้เกิดความสูญเปล่า สาม กำหนดแนวทางแก้ไขนำข้อมูลที่ได้มากำหนดมาตรการในการลดหรือควบคุมต้นทุนสูญเปล่าอย่างเป็นระบบ การควบคุมและลดค่าใช้จ่ายด้านแรงงาน ต้องวางแผนและควบคุมกำลังแรงงาน โดยทำการวิเคราะห์และควบคุมจำนวนและตำแหน่งที่จำเป็น เพื่อให้การใช้แรงงานมีประสิทธิภาพ และพัฒนาทักษะแรงงานโดยลงทุนในการอบรมและพัฒนาทักษะของแรงงาน เพื่อเพิ่มผลิตภาพและลดของเสียจากการผลิต รวมทั้งใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ นำระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการลดขั้นตอนการทำงานและค่าใช้จ่ายด้านแรงงาน การควบคุมและลดค่าใช้จ่ายด้านวัตถุดิบ โดยการวางแผนความต้องการศึกษาการใช้วัตถุดิบและพยากรณ์ความต้องการล่วงหน้า เพื่อสั่งซื้อในปริมาณที่เหมาะสม จัดการสินค้าคงคลังควบคุมระดับสินค้าคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อลดต้นทุนการเก็บรักษาและการสูญเสีย รวมไปถึงปรับปรุงกระบวนการจัดซื้อ ทำงานใกล้ชิดกับซัพพลายเออร์เพื่อรักษาคุณภาพ ลดต้นทุนส่งมอบและสร้างความร่วมมือ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตเพื่อลดต้นทุน โดยการนำระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์มาใช้ในการผลิต เพื่อลดค่าแรงงานและเพิ่มผลิตภาพ ใช้เทคโนโลยีช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจและปรับปรุงกระบวนการ โดยนำระบบดิจิทัลมาใช้ในการจัดการโซ่อุปทาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน และใช้อุปกรณ์และระบบบำรุงรักษาอัจฉริยะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ทันที สุดท้ายคือการปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ กำจัดความสูญเสียโดยการระบุและขจัดกิจกรรมที่ไม่สร้างมูลค่าออกจากกระบวนการ เช่น ความล่าช้าของเสียและการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น ปรับปรุงกระบวนการโดยนำหลักการลีน ซิกซิกมา หรือไคเซนมาใช้ในการออกแบบและปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และตรวจสอบและควบคุมติดตามและควบคุมกระบวนการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าการปรับปรุงนั้นให้ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผู้ผลิตสื่อนางณัฐธิดานินนาถ ตำแหน่งครูอาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนครชัยศรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม แล้วพบกันในบทเรียนต่อไปนะคะ